พาไปติดตามอีกหนึ่งไฮไลท์ของเทศกาลไหมนานาชาติ
ครับพี่
จังหวัดขอนแก่นงานไหมขอนแก่นนี่แหละครับ ร้านธารากาชาดจังหวัดขอนแก่นกลับมาอีกครั้งในรอบ 5 ปีครับ จัดกิจกรรมมหากุศลจำหน่ายสลากกาชาดสมนาคุณ แล้วก็บัตรลุ้นโชคธารากาชาดภายในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ปี 2567 ติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
ร้านธารากาชาดจังหวัดขอนแก่นที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นภายในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 เป็นจุดหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากผู้มาเที่ยวงานที่มาร่วมสนุกลุ้นรางวัลที่ได้จากการตักไข่เสี่ยงโชคและจากเสียงประกาศผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลพิเศษจากการซื้อบัตรลุ้นโชคยิ่งทำให้ร้านธารากาชาดจังหวัดขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้สร้างสีสันความสุขเสียงเฮฮาและความสนุกสนานร้านธารากาชาดจังหวัดขอนแก่นเริ่มกลับมาจัดอีกครั้งภายในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ปี 2567 หลังไม่ได้จัดติดต่อกันมา 5 ปีที่ถือเป็นการจัดกิจกรรมมหากุศลระดมเงินให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แด่ประชาชนทุกคนที่ได้รับความลำบาก
มีความรู้สึก สดชื่นมีความสุขที่ได้มามอบรางวัลเมื่อกี้ได้รางวัลพิเศษ จัดรางวัลพิเศษไปค่ะวันนี้มอบรางวัลพิเศษเยอะเลยค่ะประมาณ5ท่านได้แล้วค่ะภูมิใจค่ะที่กาชาดได้มาจัดงานแล้วก็คืนกำไรให้กับประชาชนคนขอนแก่นหรือประชาชนทั่วไปที่มาเที่ยวงานไหมในวันนี้นะคะ
ร้านธารากาชาดจังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรม 2 กิจกรรมหลักได้แก่กิจกรรมที่ 1 เป็นการร่วมสนุกทำบุญภายในร้านธารากาชาดโดยการซื้อบัตรลุ้นโชคธารากาชาดเพียงใบละ 20 บาทที่จะมีลุ้นรับรางวัลอาทิรถจักรยานยนต์รถจักรยานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆและของใช้ทั่วไป กิจกรรมที่ 2 เป็นการจำหน่ายสลากกาชาดสมนาคุณจัดจำหน่ายเพียงฉบับละ 100 บาทที่จะมีสิทธิ์ลุ้นรับโชครางวัลใหญ่รางวัลที่ 1 คือรถยนต์โตโยต้าคอโรล่าครอสโดยวันที่กำหนดออกรางวัลคือคืนวันที่ 10 ธันวาคม 2567 ที่เวทีกลางงานไหม
มีความยินดี
ปลาบปลื้มใจเนาะค่ะที่ได้ทำหน้าที่ได้ช่วยเหลือกาชาดเนาะค่ะเพราะว่ากาชาดเราช่วยเป็นกิ่งกาชาดที่ช่วยเหลือทุกคนที่ได้รับความลำบากของจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ความสนุกสนานของนักท่องเที่ยวที่มาลุ้นโชคกับร้านธารากาชาดจังหวัดขอนแก่น สร้างความตื่นเต้นเป็นอย่างมาก หลายคนโชคดีได้รับรางวัลใหญ่ ขณะที่หลายคนได้รับรางวัลเล็กๆ ติดไม้ติดมือกลับบ้าน เหนือสิ่งอื่นใดคือได้ร่วมทำบุญกุศลไปยังผู้ยากไร้ทำให้การเที่ยวชมงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ ปี 2567 ได้ทั้งความบันเทิง สนุก ตื่นเต้น สะท้อนผ่านรอยยิ้มของผู้เที่ยวชมงาน โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้
ก็ดีใจครับดีใจ ตื่นเต้นพร้อม เห็นคนลังเข้ามาทางนี้ก็เลยนำกันมาเนอะชวนกันครับ นี่มาครับ
โดยขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นและนักท่องเที่ยวนะคะ มาร่วมลุ้นโชคและทำบุญกับร้านธารากาชาดจังหวัดขอนแก่น ภายในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 ค่ะ วิภาวรรณวงลา นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย รายงานจากจังหวัดขอนแก่น